สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มณีเจอนี่วันนี้นะคะ เรามีนัดกับ
ปลายรุ้ง
วันนี้เราจะไปเที่ยวงานวัดกันนะคะ ด้วยเงิน
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะคนละหนึ่งร้อยบาทรวมกันเป็นสองร้อยวันนี้เราจะกินเที่ยวเล่นอะไรได้บ้างนั้นเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ <laughs> เราจะกินอะไรกันได้บ้างเนี่ย
นั่นนะสิ
เออ
ไม่ได้ใหญ่มากค่ะทุกคน ก็คือเป็นงานวัดเล็กๆของประจำปีของวัดญวนอยู่แล้วค่ะ
อ่า
มีอะไรที่โดนใจกุ๊กบ้างคะ
ใช่อะ ตอนนี้เหรอ
มีอะไรบ้างคะ
วันนี้น่ากินเนาะ
เดี๋ยวเราเดินก่อนกันก่อน อ่า
น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักอ่ะ
กล้วยกล้วย
กล้วย
แกนี่ไงที่เขาบอกว่ามันเป็นนก จริงๆแล้วมันคือนกกระทาเว้ย มันไม่ใช่เป็นนกพิราบ
นกกระ อ๋อ นกกระทาหมุน
เออนกกระทาหมุนแล้วก็แมลงทอดอีกแล้วจ้า
แมลงทอด มันมันนะ อ่า เฮ้ยมีตกปลาด้วย หมูกระทะก็มี
ลองไหม เอาไหม
นี่เขาบอกกะละแมเด็ด
อ่า
การนะครับไปเดินเดินด้วยกัน
ทุกอย่างยี่สิบจ้ะแม่
โอ้ทุกอย่างยี่สิบ
มียันแบบ โบยอดฮิตอะค่ะ
นะครับก่อนจะไปใกล้จะกลับครับแวะป้อนยาป้อนอาหารน้องโบในครอบกันได้
เธอเอเซสซอรี่เขาให้แต่งเองได้ด้วย
ฮะ อุ้ยน่ารัก
ร่วมทำทานบารมีกันครับ
เธอดูดิ กิบเก๋ยูเลกาอยู่ข้างล่าง
ตัวละห้าบาทเอง
แต่งของเองค่ะ
นะครับกับรถมอเตอร์ไซค์ไต่ทาง
เออ ครีเอทีฟอะเธอ
นะครับกับทีมงาน ไปอุดหนุนน้ำอ้อยอ่าน้ำอ้อยหวานหวานทานสดสด
ว้าว
เชิญนะครับแวะกันมานะครับ ทำบุญหนึ่งร้อยบาทรับปู่ท้าวเวสสุวรรณไปนะครับ
ซื้อยาให้น้องไหม
เอาซื้อยาให้น้องให้อาหาร
เขียนชื่อนามสกุลและครอบครัวนะครับ รับญาติ หนึ่งกรัมครับ ทำบุญยี่สิบบาท ญาติหนึ่งกรัม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ อยู่คนเดียว
อยู่เดียว
นะครับแวะซื้อทานกัน
ให้อาหาร
ให้อาหารน้องน้องน้องโคค่ะ
น้องโคหมดเราหมดเราใช้ไปเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท ตอนนี้เหลือร้อยแปดสิบทำอะไรดี
ใช่แล้ว เราจะทำอะไรดีเนาะ
นั่นนั้นสิทำอะไรดีเนาะ
ยังไม่ได้ของกินเลย เดี๋ยวเราต้องพาไปหาของกิน
หาของกินไปค่ะ
โอเค
เธอเพลงฉันอยากเต้นลำ
ฮะ เธออยากเต้นรำเธอขึ้นไปไหมข้างบนนี้
เพลงนะเต้นลำมาก อ๋อมีรถไต่ถัง
เจ๊ติ๋วเจ๊ติ๋ว มีสาวน้อยตกน้ำด้วย
สาวน้อยตกน้ำ อันนี้น่ากิน
เท่าไหร่ดีคะของปลาขายยังไงคะ อ่ากลับบ้านสาม เอาเท่าไหร่กูสามสิบ อันนี้ที่ทำงานเราคนมาซื้อกินเยอะมาก
เออ น่ากินมากเลยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
อ่าไล่ไปเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวทานด้วยกัน
เอ้ยพี่มีแมงวันข้างในเอาออกไปหน่อย กินมากเลยลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
ไล่ไปเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวทานด้วยกัน
เอ้ยพี่มีแมงวันข้างในเอาออกไปหน่อยข้างในเอาออกไปหน่อย ไม่
ตอนนี้เหลืองบอยู่เท่าไหร่กู
เหลือ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยห้าสิบ
อย่างนี้ต้องลองชิม
ใช่อย่างนี้ต้องลองชิม ไหนลุงชิมสิ
มันใหญ่มากเลยนะกู ดู
เฮ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ
อันนี้เป็นร้านผัดไทยหอยทอดนะคะเดี๋ยวเราจะลองมานั่งกินกันดูนะคะเห็นเขาบอกว่าเด็ด ขอผัดไทยจานหนึ่งหอยทอดจานจานหนึ่ง นี่เราหอยทอด
อ๋อหอยทอดก็ได้ค่ะ
มึงตัดใหม่ กูพูดผิด
เอาหนึ่งหรือสอง
เอาผัดไทยอย่างเดียว
เฮ้ย
เท่าไหร่คะพี่
มากันหน่อยก็เดินเข้ามานั่งก่อนได้นะร่วมสนุกรับบัตรรับเบอร์กับบิงโกเกม เล่นได้ทุกคนนั่งได้ทุกคนนะร่วมสนุกกับบิงโกเกมกันก่อนนะ เดี๋ยวหน้าเดินเข้ามาผู้หญิงเพิ่มเติมร่วมสนุกรับบัตรรับเบอร์กับบิงโกพาโก้ เดี๋ยวก็มานั่งกันก่อนนะพี่นะแจกบัตรตรงนี้เล่นฟรีรอบแรกๆนะโดยบัตรรับเบอร์กับบิงโกพาโต้ แจกฟรีรางวัลเลยให้เนาะมาร่วมสนุกมาลุ้นมารับของรางวัลกับบิงโกเกม กับเกมตัวเลขนะพี่เกมเสี่ยงโชควัดดวงตังเนาะมาเพิ่มมาเติมกับบิงโกก่อนได้นะ รับบัตรเติมฟรีที่
แล้ว น่ากินมากเลยอ่ะ
อย่างนี้ต้องลอง
กรอบๆอย่างนี้ต้องลองป่ะเราไปลอง
ต้องให้กุ๊กลอง
น่ากิน แล้วเดี๋ยวเรามาลองกัน
เชิญชิมค่ะ
มันต้องอู้น่าจะกรอบ
เอาในส่วนของแป้งก่อน
ได้นะรอบแรกแจกฟรีเล่นได้นะรับบัตรเติมฟรีรอบแรกๆรับรางวัลแล้ว
เป็นไงคะ อืม ต้องลองกับน้ำจิ้ม
อร่อย กรอบกรอบกรอบ
ก่อนนะด้านไหนด้านหน้ามานั่งก่อนได้ลูกแจกบัตรเติมให้เล่นฟรี
เธออย่าลืมว่าเรามีลุง
ใช่เดี๋ยวเราจะต้องกินลูกชิ้นต่อ
เธออย่าลืม
รอบนี้บัตรเติมฟรีต้องแจกบัตรเติมฟรีนะรอบแรกๆมาเพิ่มมาเติมกับบิงโกฮาโก้
ขอชิมอันนี้
ลุงลอง
รอบแรกๆ
เอาลอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองหอยทอดนะคะ
เลือกกันได้เลย ราคารางวัลแจ็คพอตนะพี่นะ
เป็นไงคะ
แป้งกรอบมาก ต้องลองน้ำจิ้ม อืม สามรส
สามรส
นัวค่ะ
นัวใช่ไหมต้องมาลองใช่ไหม
อย่าลืมนะคะ
หอยทอด งานวัด ลูกชิ้นที่เราซื้อกันมาเมื่อกี้นะคะชุดหนึ่งสามสิบบาทเดี๋ยวเรามาลอง อืม
สุดยอดเลยป่ะ
อร่อย ไม่มีคำบรรยาย
อ่าฮะ
สุดสุด
อย่างนี้ต้องจัดนะ
ใหญ่มาก
เออ ดูอีกทีค่ะ ขอซูมอีกทีความใหญ่อะ ความใหญ่ของเม็ดนะคะ
อีกทีค่ะ
อือหือ อีกสักอ้ำค่ะ อีกสักอ้ำค่ะ โอเคเลยค่ะ ถึงตาลุงลองมั้งค่ะ
ค่ะ
ผักเยอะมากเลยนะคะ พอมาถึงลุง
<laughs>
เอานะคะ เริ่มนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
ไหนลองอีกลูกสิลุง
จริงเหรอ
<laughs> เอาจริงลุงลองอีกลูกสิ
ลูกเก่ายังไม่ไปเลยอ่ะ
<laughs> เต็มเต็มคำ โอเคหนึ่งสอง
เอานะ
ค่ะ อืม <laughs> กรวบกรวบ
มีหอยทอดมาช่วยรับผิดชอบเดี๋ยวนี้ มาช่วยรับผิดชอบหอยทอด
อุ้ยยังกรอบอยู่เลย
อยากให้เห็น ที่กุ๊กบอกว่ายังกรอบอยู่เลย
อืม
สามใบยี่สิบบาทเล่นต่อนั่งได้เลยลูกค้าค่ะหยิบมาสีเขียวสีฟ้าเลือกรางวัลตุ๊กตาได้นะ
หนึ่งกุ๊กอ้ำกุ๊กอ้ำ
สามใบยี่สิบแปดใบสี่สิบบาทนั่งแล้วเลือก
ได้ยินเสียงข้างแก้มนางไหมคะ
เอ็มอาร์ แล้วชอบกินแบบ ไม่ใส่น้ำจิ้ม
ใช่ไหม
กรอบ
ไม่ใส่น้ำจิ้มก็อร่อยแล้วอะ
อืม
จะว่าไปนะคะของงานวัดก็ ไม่ได้ว่าจะ เป็นของที่ว่าไม่ไม่มีคุณภาพหรือว่าไม่มีอะไรนะคะจริงๆแล้วของงานวัดเด็ดนะคะอืมแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะจานนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ ก็ได้หอยเยอะด้วยแล้วก็ แป้งกรอบ
ใช่
นะคะคุณภาพดี
ลุยค่ะ
ลุยค่ะ ต้องจัดค่ะ
ลุยเลยค่ะ
ดูดูค่อยๆวางจ้า มาต้นเดียวต้นเดียวมีสิทธิ์เลือกรางวัล
อ๋อลูกชุบน่ากินไหนดูสิ
ยังไม่ได้กินของหวาน
ต่อไปหมายเลข
กุ๊กจะเป็นแบบไหน
สิบเอ็ด สิบเอ็ด
เมื่อกี้กุ๊กว่าตัวไหนน่ารัก
หมายเลขสิบเอ็ด
กล้วย
แบบนี้น่ารัก
ใช่น่ารักดี
ต่อไปหมายเลข
เอาอะไรอีก
แครอทสีสวยจังเลยอ่ะ
ปีปูด้วย
ไอ้
ยังไม่มีหรอดูดีๆใส่ให้ครบนะ
อ่า
เบอร์ห้า
เอาอะไรอีกไหม ไม่กิน
ต่อไปหมายเลข
จระเข้
สิบสี่
จระเข้น่ารักอ่ะ
กุ๊กสีไหน
สิบสี่
ได้หมดไหนโชว์ดี ว้า
ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่
ว
เอาแค่นี้นะ
อ่าฮะ
ต่อไปหมายเลข
โอเค เดี๋ยวให้คุณลุง
เนาะเดี๋ยวจะได้ตรวจสอบนะด้านขวามีไหม
ถ้าไม่กินโดนละเลงหัวนะ กินนะ อร่อยเปล่า อ้าวยิ้ม
เนาะอ้าวสองคนนะเดี๋ยวพนักงาน
ยกนิ้ว
อะไรอ่ะ
เราเล่นไม่เป็น
นับบอกได้จ้ะเดินเข้ามากันก่อนเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ อ๋อนี่บิงโก
นั่งแล้วเลือกบัตรเอาเองได้เลยพี่สามใบยี่สิบแปดใบสี่สิบบาท
นี่ไงปาโป่งวะ
เออปลาโป่ง
ลงอะไรอะกุ๊กพี่
แปดใบสี่สิบ
เล่นยังไงอ่ะ
กลางแบบกลางมือเลย
อ๋อให้ล้ม
ถ้าปลาหล่นอย่างนี้ได้ทั้งร้าน
ไหนลองนี้
ขอโทษนะคะ
เอาให้ได้นะลุง <laughs> อ๋อ นั่นน่ะแม่แม่
เขาบอกว่าสามลูกห้าสิบไหม
พร้อมแล้วตัวแรกเลขแรกตามบัตรเลยจ้า
<laughs> ลองลองลอง แต่ลูกแรกฟรีใช่ปะอ่า ลูกแรกลองมือฟรีไปก่อน
หมายเลขตัวแรกจะมาแล้ว
ลงสู้ไหม <laughs>
สิบห้า
ต้องแรงๆใช่ไหม
มากุ๊กกุ๊กไปลองกุ๊กไปลอง
สิบห้าหมายเลขสิบห้า ตัวต่อไปเลขต่อไปหมายเลขสิบ สิบเฉยเฉยสิบเฉยเฉย ตัวต่อไปเลขต่อไป
โอ้
หมายเลข สิบเอ็ด
อ่ะ
อ่ะ
สามลูกห้าสิบใช่ไหม
เบอร์สิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ด มากันใหม่ๆก็แวะกันเข้ามาก่อนนะร่วมสนุกกันได้
อ๋อ
เบอร์สิบเอ็ด
อ่ะ สองลูก
อ่ะไป
ต่อไปน้ำแข็งก็ส่งมาวันนี้ หมายเลขสอง เบอร์สองเบอร์สอง หมายเลขสอง หมายเลขสอง ต่อไปหมายเลขสิบเก้า สิบเก้า
อ๋อมันต้องแรง
เบอร์สิบเก้า
โอเค น้อง
หมายเลขสิบเก้านะ
เอาใหม่ไหมน้องบอก
ๆน้องบอกว่าทำไมไม่ไปอย่างนี้
ยังไม่บิงไม่โกเนาะ
นั่นนะสิเอาอีกไหม ร้อยหนึ่ง
ต่อไป
โอ
อ้าว
หมายเลข
เค
อ่ะ
สิบ
ขาดอีกสิบบาทอ้าว
แปด
ขาดอีกสิบบาทอ่ะทุกคนขาดอีกสิบบาท
บิงมาคนเดียวท่านเดียวจะมีสิทธิ์เลือกรางวัลนะสิบแปด
อันนี้มันเก้าสิบ
หมายเลขต่อไปเบอร์ สิบสาม
น้องเจ้าหัวใจพี่แทน
ไปไปอ่าอ่า
สิบสาม
กุ๊กเอาให้ได้กุ๊กเอาให้ได้
เบอร์สิบสาม
ทำไมคนนี้เขาจับ
ยังไม่บิงยังไม่โกนะ ต่อไปหมายเลข สิบสี่ ปิ่งโต เสียงดังฟังชัดเลย จากด้านซ้ายมือเนาะ เดี๋ยวเข้ามานั่งก่อนได้จากเพิ่มเติมสามไปยี่สิบแปด
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเดินเที่ยวงานวัดด้วยเงิน สองร้อย บาทในวันนี้นะคะ น่าเสียดายค่ะที่แบตหมดไปซะก่อนนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายจนจบค่ะ ขอบคุณเพื่อนรุ้งมากๆนะคะ ที่พากุ๊กเดินเที่ยวเล่นงานวัดประจำปีของวัดญวนในวันนี้ค่ะ ได้ทั้งกิน เที่ยว เล่นปาบอล สนุกมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าการปาบอลในวันนี้เนี่ยผลออกมาก็คือเราจะไม่ได้รับรางวัลใดๆนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเหมือนย้อนเวลากลับไปในวัยเด็กอีกครั้งนึงค่ะ สนุกแล้วก็แฮปปี้มากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเรา Mani Journey Anything but Ordinary การเดินทางเล็กๆของมณี นัดเลย อยากเจอ เจอไหน เจอนี่ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย